สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปงานวันเกิดลูกชายมาเนาะจ้ะเนาะ จัดร่วมกันกับคนไทยอยู่นี่นะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ได้ของขวัญมาบักหลายหนึ่งเนาะ เพราะว่ามีปู่มีลุงมีย่าส่งมาให้ แล้วก็เจ้าของซื้อให้แหน่ แล้วก็ไปงานเขาก็ซื้อให้แหน่เนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ของเล่นมาหลายอยู่พี่น้อง มื้อนี้จะเอาผลงานมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ที่ว่าหยิบกระเป๋านั่นล่ะจ้ะ จริงๆ แล้วข้อยหยิบแล้วไปโดนแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าใบนี้ข้อยหาก็เฮ็ดแล้วหว่างหั้นน่ะพี่น้อง บ่ทันได้ติดฮอดซิปอยู่ <laughs> เพิ่นอยากได้โลโก้ เพิ่นซื้อโลโก้มาให้ข้อยนำค่ะ พี่สะใภ้สามีนะจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยากได้กระเป๋าที่ว่าจากเสื้อลูกเพิ่นนะพี่น้อง ลูกเพิ่นเป็นทหารนะ เพิ่นก็เลยเอาเสื้อให้ข้อยตอนข้อยไปฟลอริดางวดที่แล้วนะพี่น้อง ให้ข้อยหยิบเป็นกระเป๋าให้เพิ่นนะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มีแบบมาให้ข้อยเบิ่งนั่นแหละ ข้อยก็เฮ็ดตามแบบที่เพิ่นบอกข้อยนั่นแหละจ้ะพี่น้อง ข้อยก็เลยจะมาให้พี่น้องชมในมื้อนี้เนาะ อิหยัง โอเค โอเค เดี๋ยวมามีเอากระเป๋าให้นานาดูก่อน ก็เป็นกระเป๋าสะพายเนาะจ้ะพี่น้อง แบบที่เพิ่นอยากได้นั่นแหละจ้ะ ข้อยก็เฮ็ดออกมาให้เพิ่นเนาะ เพิ่นเลือกผ้ามาเองเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นทหารนะพี่น้อง ข้างในก็จะเป็นซิปจังซี่เนาะจ้ะเนาะ ผ้าเพิ่นเลือกมาเองเด้อพี่น้อง ผ้าข้างใน มันอาจจะบ่แมทกันกับกระเป๋าอะนะจ๊ะ <laughs> แล้วแต่ผู้เลือกมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดให้เพิ่นแล้ว แล้วก็สิส่งไปให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ กระเป๋าทหารลูกเพิ่นนี่แหละจ้ะ เฮ็ดแล้วหว่างหั้นแหละ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็สะพายเนาะ เพิ่นอยากจากเสื้อทหารโตหนึ่งได้นี่พี่น้องเนี่ย เพิ่นอยากได้นะ กระเป๋าเพิ่นก็มีหลายอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าเพิ่นอยากได้ที่ว่าเป็นที่ว่าเสื้อจากเสื้อลูกเพิ่นนะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ แล้วก็เฮ็ดเป็นกระเป๋าเงินให้เพิ่นใบหนึ่งนำ กระเป๋าเงินเนาะ ทั้งในทั้งหัวทั้งหาง เพราะว่าจากเสื้อตัวเดียวเดียวละจ้ะพี่น้อง กับกระเป๋าเงินนะจ๊ะใส่บัตรใส่หยังเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้สามอย่างแค่นี้ละจ้ะเสื้อตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อตัวหนึ่งอันนี้ก็สิไปติดซิปให้เพิ่นพี่น้องยังพันได้ติดซิปอยู่ <laughs> ได้สามอย่างนี่เนาะจ้ะเนาะได้สามอย่างได้กระเป๋าใบหนึ่ง กับ กระเป๋าก็ซ้ำนี่ละจ้ะ เพราะว่าผ้ามัน ได้ซ้ำนี่เนาะเพราะว่าเสื้อตัวเดียวนะ ข่อยก็พยายามแบบที่ว่า อันเฮ็ดให้มันได้แบบที่ว่าหลายอย่างนะพี่น้อง เสื้อนี่มันมาแบบข่อยต้องมาใส่เวลาเลาะอีกแล้วนี่พี่น้องเลาะออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นกว่าข่อยสิเฮ็ดได้เป็นใบเนี่ยเราต้องมานั่งเลาะออกจาก อันเขาหยิบติดกันมาเนาะแนวเสือมันเป็นโตนะ มันต้องเลาะติดกันก็สิส่งไปให้เพิ่นนะจ๊ะพี่น้อง เอาซ้ำนี่เนาะจ้ะ แบบเนาะจ้ะเนาะเสื้อทหาร ก็ รอให้สามีอันไปส่ง ให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ สบายดีกันบ่คะพี่น้องใครก็สบายดีเนาะจ้ะเนาะ อีหยัง อีหยัง ไดโนเสาร์เหรอ งามบ่พี่น้อง หยิบง่ายๆหนึ่งได้นี่พี่น้องบ่ได้ยากเลยนี่ สีข้างในมันอาจจะเห็นเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเลือกผ้ามาเองนะข่อยบ่แม่นข่อยเป็นคนเลือก <laughs> ก็สิส่งไปให้เพิ่นจักยามใดดอก แล้วแต่ความขยันของสามีล่ะจะสิไปส่ง <laughs> ข่อยน่ะ เป็นผู้เฮ็ดซื่อๆนะ แล้วก็สิถูกใจเราอยู่ดอกนี่เพราะว่าเราอยากได้แบบว่าจากเสื้อลูกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบอกกลับไปกลับมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เอลมา say bye bye ก่อนเร็ว เอลมา say bye bye ก่อน โอเค say bye bye ก่อน
Bye bye.
อ่ะนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน say bye bye
Bye bye.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยกมือยังไง
ขอบคุณครับ
แน่ ขอบคุณครับยกมือยังไง อันนี้อาจุ๋ย อาจุ๋ย อันนี้ขอบคุณเอารีโมทวางก่อน ขอบคุณครับทำยังไง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะอันขอบคุณ FC ทุกทุกท่านนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจทุกทุกคลิปนะคะ อันขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อหย่างอันนี้ก็ได้ฮะ